สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำรถ Honda City ปี 2015 กันเลยค่ะ เรามาดูหน้ากระจังเลยค่ะ สวยงามมาก ไฟหน้าเดิมๆค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่ง mugen รอบคันเลยค่ะ และก็จะมีดิสเบรกให้ด้วย 4 ล้อนะคะ เท่ๆกันไปเลย ลงเป็นแม็ก S1 ขอบ 15 ค่ะ จัดทรงพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ภายนอกก็จะเป็นสีเทาเดิมโรงงานเลยค่ะ สวยหรูหราหมาเห่ามากเลย เรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ไฟหลังเดิมๆนะคะ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วย โลโก้ซิตี้เดิมๆเลยค่ะ สวยไหมล่ะ เรามาดูรอบคันกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2015 ใช้งานน้อยมากเลยค่ะ ปุ่มกดสามารถล็อกได้เลยนะคะ จากด้านนอก ด้านในนะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้โหมดประหยัดพลังงานได้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ แอร์ดิจิตอล ปุ่ม push start จอ Android ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะ กุญแจ keyless ค่ะ เกียร์ Auto ค่ะ ระบบ Airbag ABS มีครบคันแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ดูสะอาดสะอ้านมาก เป็นเบาะผ้าสีเทาค่ะ สีเทาดำนะ ด้านหลังก็กว้างขวางสบายมากค่ะสำหรับ Honda City เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ บรรทุกได้ทั้งหมู่บ้านกันเลยสำหรับตัวเครื่องนะคะสำหรับ Honda ก็จะให้มาเป็นเครื่อง 1,500 cc ค่ะ iVTEC เหมือนเดิมกันเลยค่ะ ประหยัดพลังงานแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเพียง 419,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครมาจากคลิปนี้แนนมอบโปรโมชั่นพิเศษไปให้เลยค่ะ แอดไลน์คุยกันหรือว่าโทรหาแนนโดยตรงได้เลยนะคะ